ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monhunworld รายการที่จะพาทุกคนไปเปิดโลกกว้างของมอนฮันให้กว้างกว่าที่เคย ด้วยเรื่องราวต่างๆ นอกเหนือไปจากประวัติมอนสเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผู้คนหรือแม้แต่ถิ่นที่อยู่อาศัยของคนในโลกของ Monster Hunter สำหรับในครั้งที่แล้วเราก็ได้ไปเยือนยังมินากันเด้หนึ่งในเมืองสำคัญของโลก Monster Hunter กันไปแล้วนะครับ และสำหรับในครั้งนี้เราก็จะมายังหมู่บ้านจัมโบ้ซึ่งเป็นหมู่บ้านหลักในภาค Monster Hunter 2 DOS นั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่ถูกบุกเบิกโดยไวเวอเรียนหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกไกลของดอนโดมาติดขอบชายแดนใกล้กับป่าเทลอสนะครับ และจากหมู่บ้านจัมโบ้นั้น หากเราทำการเดินทางขึ้นไปยังบริเวณเขตร้อนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ก็จะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีชื่อว่ากอมบาโอมตั้งอยู่ และถ้าหากเราเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจากหมู่บ้านนี้ก็คือภูมิภาคโกโดรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหากเราดูตามแผนที่แล้ว ก็จะเห็นได้ว่าหมู่บ้านจัมโบ้นั้นเป็นหมู่บ้านที่ไกลปืนเที่ยงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ทว่าความเร็วในการพัฒนาของหมู่บ้านแห่งนี้ช่างน่าทึ่งเอามากๆเลย โดยที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการช่วยเหลือจากฮันเตอร์ ซึ่งมีหลายคนคาดไว้ว่าในอนาคตหมู่บ้านแห่งนี้อาจจะกลายเป็นดอนโดมาแห่งที่ 2 ได้เลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากทางด้านหมู่บ้านจัมโบ้นั้นจะมีอู่ต่อเรือ และท่าเทียบเรือไว้ใช้สำหรับในการค้าขาย ทางด้านการคมนาคมเนี่ยก็จัดเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งยังมีเรือข้ามฟากไปยังภูมิภาคเอลเดเพื่อทำการค้าได้อีกด้วย สำหรับใน Monster Hunter 2 DOS นั้นก็จะมีระบบที่ไม่เหมือนภาคไหนๆเลยนะครับ นั่นก็คือระบบในการพัฒนาหมู่บ้านนั่นเอง โดยในทีแรกสุดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหมู่บ้านจัมโบ้นะครับแทบไม่ได้ต่างจากหมู่บ้านโคคอตเลย แต่ทว่าเมื่อทำการเล่นไปเรื่อยๆแล้ว หมู่บ้านจะทำการค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่ในที่สุดนั่นเอง ซึ่งระบบนี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ต่อโดยตรงในภาคหลังๆนะครับ แต่ก็จะมีคล้ายๆกันอย่างเช่นใน Monster Hunter World Iceborne ที่คนจะเริ่มทยอยมาจาก Astera เป็นต้นนะครับ และนอกจากนี้ในภาค 2 DOS นั้นก็จะมี Hunter คู่แข่ง โดยเขาจะเป็น Hunter ที่มาจากหมู่บ้านโคคอตนะครับ และหากเราทำ quest ของเขาเสร็จ จะสามารถเดินทางไปยังหมู่บ้านโคคอตได้อีกด้วย สำหรับหมู่บ้านจัมโบ้นั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางแคปคอมนะครับตั้งใจจะให้เป็นภาคต่อจากภาคแรก สภาพของหมู่บ้านนั้นก็จึงคล้ายๆกับหมู่บ้านโคคอต นอกจากนี้ก็จะมีดาบเล่มหนึ่งปักอยู่บนพื้นกลางหมู่บ้านนะครับ ซึ่งดาบเล่มนี้ก็เป็นดาบของผู้ใหญ่บ้านที่มาบุกเบิกหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเอง ซึ่งทำการปักเอาไว้ให้เป็นเสมือนเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน แต่ทว่ารูปร่างของดาบนั้นกลับมีความคล้ายคลึงกับ Master Blade ที่ทำการปักอยู่ใต้ต้นไม้ที่หมู่บ้านโคคอตนะครับ แน่นอนว่าการที่จะดึงดาบนี้ขึ้นมาได้ก็จะต้องทำการล้มโมโดบอสลงให้ได้ก่อนนั่นเอง จากหมู่บ้านจัมโบ้เราก็จะทำการเดินทางมายังเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่เกือบจะใจกลางทวีปบนแผนที่นะครับซึ่งเมืองนั้นก็คือดอนโดมานั่นเอง ซึ่งดอนโดมานั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยที่ทำการสร้างขึ้นด้วยการเจาะเข้าไปในหน้าผาสูงชันโดยชนพื้นเมืองที่ทำการอาศัยอยู่ที่นี่เดิมนั่นเองครับ และด้วยสภาพที่เป็นพื้นที่หน้าผาสูงชันนะครับดังนั้นจึงมีลมแรงพัดผ่านอยู่ตลอดเวลา ซึ่งลมเหล่านี้ก็จะเป็นแรงผลักดันให้กังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในทวีปทำการหมุนอยู่ตลอดเวลา และนอกจากนี้ที่เมืองแห่งนี้ก็ยังคงมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถหาดูได้จากที่นี่เท่านั้นเช่นหอสังเกตการมังกรโบราณห้องโถงของท่านผู้เฒ่าและอารีนานั่นเองนะครับ สำหรับเทคโนโลยีการตีเหล็กของดอนโดมานั้นก็เรียกได้ว่ารุดหน้าไปมากกว่ามินากันเด้หรือว่าล็อกแหลกเป็นอย่างมาก ซึ่งเมืองนี้จะเป็นเมืองที่เผยแพร่วิทยาการอาวุธที่มีกลไกพิเศษเช่นการแลนซ์นั่นเองนะครับ สำหรับตำแหน่งของเมืองนั้นก็จะถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาขนาดใหญ่นะครับซึ่งส่งผลทำให้เหมือนกับว่ามีเกราะป้องกันตัวจากเหล่ามอนสเตอร์ ส่วนทางด้านทิศใต้ของเมืองนั้นก็จะเป็นพื้นที่ราบแต่ทว่าก็ได้มีการติดตั้งอาวุธสำหรับในการสกัดกั้นมอนสเตอร์ต่างๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากมีการต่อสู้จากมอนสเตอร์ที่ทำการบุกเข้ามาจึงจะทำการต่อสู้กันในบริเวณทิศใต้ของเมืองเป็นหลักนั่นเอง และด้วยตำแหน่งที่ตั้งของเมืองนี้นะครับจึงมักจะถูกโจมตีจากเหล่ามังกรโบราณหรือแม้แต่เชนเกาเรน และในบางครั้งเองนะครับยามาสึกามิก็ยังคงลอยเข้ามาใกล้เมืองนี้อีกด้วยนะครับผม และเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ทางด้านประตูเมืองของดอนโดมานั้นจึงได้มีการก่อตั้งหอสำรวจมังกรโบราณเพื่อที่จะทำการศึกษาพฤติกรรมและนิเวศวิทยาของเหล่ามังกรโบราณนะครับ และหากมีมังกรโบราณทำการใกล้เข้ามาก็จะทำการส่งสัญญาณเตือนให้แก่ชาวเมืองได้รับทราบกันทั่ว และนอกจากนี้หนังสือที่รวบรวมข้อมูลของมังกรโบราณนั้นยังเป็นแหล่งรายได้ของหอสังเกตการณ์นี้อีกด้วยนะครับ ดอนโดมานั้นก็จะมีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและบ้านสำหรับประชาชนทั่วไปอาศัยอยู่ และถ้าหากเราสังเกตดีๆก็จะเห็นได้ว่าเหล่าสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นจะมีหลังคาและธงเป็นสีแดงนะครับในขณะที่บ้านของคนทั่วๆไปก็จะมีหลังคาและธงสีเขียวทำการประดับอยู่ ซึ่งภาพที่ปรากฏบนธงและสีทั้งสองสีนั่นก็คือสัญลักษณ์ของมังกรเพลิงลีโอเรอุสและลีโอเรอาหรือราทารอสและราเทียนในภาษาอังกฤษนะครับผมซึ่งก็จะเป็นมังกรบินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกของ Monster Hunter ที่ชาวดอนโดมาทำการประดับเช่นนี้นะครับผมก็เป็นเพราะว่าเป็นการแสดงความเคารพและให้การชื่นชมธรรมชาตินั่นเองครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าดอนโดมานั้นเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในทิศทางการเดินของเชนเกาเรนซึ่งเป็นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ดังนั้นแล้วในเมืองที่ยามเชนเกาเรนจะทำการปรากฏตัวนั้นจะมีความตึงเครียดมากเลยทีเดียวนะครับ โดยจะมีการรวบรวมเหล่าฮันเตอร์ชั้นนำต่างๆมาพูดคุยและปรึกษาแผนการกันเพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้กับเจ้าเชนเกาเรนนั่นเอง สำหรับในตัวเกมนะครับเราจะเข้าไปสู้กับเชนเกาเรนได้สูงสุดเพียงแค่4คนซึ่งก็คือ1ปาร์ตี้ของเราเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับในเรื่องจริงแล้วเหล่ามอนสเตอร์ขนาดใหญ่พิเศษนี้จะเป็นตัวตนที่เป็นไปไม่ได้เลยในการที่จะต่อสู้ด้วยจำนวนคนเพียงแค่4คนเท่านั้นนะครับผม และนอกจากนี้มอนสเตอร์ขนาดใหญ่พิเศษนั้นก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่ทางกิลด์ได้ให้คำสั่งพิเศษสำหรับฮันเตอร์ว่าจะทำการเข้าร่วมล่ากี่คนก็ได้นั่นเองครับผม โดยที่จะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่า ฮันเตอร์ที่จะเข้าร่วมล่านั้นต้องทำการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนั่นเองครับผม โดยเงินรางวัลนั้นจะทำการแบ่งให้กับทุกคนที่เข้าร่วมในการล่านะครับ สำหรับในนิยายของ Monster Hunter ภาคผู้สืบทอดจิตวิญญาณแห่งนักล่านั้นก็ได้มีฉากอธิบายการต่อสู้กับเชนเกาเรนซึ่งก็ให้เห็นภาพว่าเป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวังขนาดไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับโทนเรื่องจริงในเกมอย่างสิ้นเชิงเลย โดยสุดท้ายแล้วเหล่าฮันเตอร์ที่เข้าร่วมการต่อสู้ในภาคนิยายนั้นทำได้เพียงแค่มองดูเชนเกาเรนที่เดินจากไปอีกทางเท่านั้นเองครับ และด้วยเหตุนี้นี่เองถึงแม้จะบอกว่าเหล่าฮันเตอร์ที่เข้าทำการร่วมล่าเชนเกาเรนนั้นจะชนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มปากนะครับ สำหรับในนิยายภาคผู้สืบทอดจิตวิญญาณแห่งนักล่านั้นนะครับตัวเอกอย่างคิโอนั้นก็จะเป็นฮันเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านจัมโบ้และดอนโดมาโดยตรงเลยนะครับ โดยคิโอนั้นก็จะเป็นฮันเตอร์ที่ทำการเดินทางจากดอนโดมาไปยังหมู่บ้านจัมโบ้นั่นเองครับ สำหรับนิยายภาคนี้ตัวละครเอกอย่างคิโอนั้นเราก็จะได้พบกับชีวิตของเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กกระโปโลที่ทำการอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านจัมโบ้ จนเติบโตขึ้นและทำการกลับไปยังดอนโดมาจนกระทั่งกลายเป็นฮันเตอร์ยอดฝีมือและทำการใช้ชีวิตในบั้นปลายที่หมู่บ้านฮอกเก้กับผู้หญิงอันเป็นที่รักของเขานะครับ ซึ่งโทนเรื่องของนิยายภาคนี้ก็จะแตกต่างจากภาคแรกของจีก ซึ่งโทนเรื่องของจีกนั้นจะเน้นสนุกสดใสเปรียบเสมือนตัวผู้เล่นที่เข้าไปเล่นในเกมเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ เรื่องราวของโลกแห่ง Monster Hunter นั้นยังไม่จบนะครับสำหรับในครั้งหน้าเราก็จะไปหมู่บ้านที่อยู่เขตหนาวอย่างหมู่บ้านฮอกเก้กัน และสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมายลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยและสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ